ออกเดินทางกันต่อ บ่ายสองแล้ว ไป สมใจอยากครับ อยากมาชะอำเรียบร้อย พายุเข้า ล้างไม่ได้หรอก
แต่แล้วขอใส่รองเท้าแกก่อน
กินอะไรอ่ะ
อยู่ไหนอะ
กินหมาป่ะ เดินครับเดินแล้วก็เดินแล้วก็เดินฮะ ชะอำในวันธรรมดา และในวันที่พายุเข้าและฝนตก ที่พึ่งสุดท้ายครับ
ลูกชิ้นดีกว่า ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านลูกชิ้นนะคะ ทำอะไรอ่ะ นี่ลูกชิ้นห้าบาท
ห้าบาทลดลด
หิว แล้วฝนก็ตก ปึ๊บ
เป็นไงครับเจ้าแม่ส้มตำ ขับมาชะอำกินส้มตำ เด็ดเคเราจำซอยบ้านได้ปะเนี่ย เรื่องวุ่นๆหาของวัยรุ่นหาซอยบ้านฮะ จำไม่ได้ว่าบ้านพักอยู่ไหน
เพราะมันจะมีรถเข็นมันจะมีรถเข็นขายของอยู่
อ่า รู้ขอ
ของกินที่ได้มา ไม่กินอะไรอ่ะเอากินโจ๊ก
เย็น เย็นตาโฟต้มยำ
อากาศมันหนาว
สองทุ่มชะอำบุรี
ฝนก็ยังตกอยู่
ฝนก็ยังตก แล้วก็มีอยู่สี่ห้าร้าน
แต่ตกน้อยน้อย
แล้วก็จะมี ไม่มีใครเลย
นะคะทะเล บรรยากาศเป็นไงบ้างคะ
ผมชอบเขา ไม่ได้ชอบทะเล
กว่าเต็ม คนกำลังมา ตอนนี้เรากำลังรอรถมารับนะ มาแล้วมาแล้วตรงนู้น ขี่ชิวมาก มาแล้ว <laughs> นี่มาแล้ว
เตรียมตัวกลับบ้าน กับวัยรุ่นสามสูบครับ ซ้ายหรือขวา นี่คนก็ก็มาแล้ว นี่เหรอ ไม่รู้ ไม่รู้แล้วแต่ ก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้าง ของจริงวะจะหักแล้วนะ ออกเลยใช่ไหม หรือจะใช้ทางบึกเตียนหรือจะ ถ้ากลับถนนใหญ่ก็ไม่มีอะไรแวะแล้ว นอกจากแม่กิมลงกิมไล้กิมล้างกิมเล้ง ไทเกอร์ จี เอส รุ่นพี่ขับมาจากภูเก็ต จะไปเขาค้อ สุดจัดมากันสองคน เจอกันนครปฐม